เออน้าแอดครับ ตอนนี้ที่ร้านเรามีกาแฟใหม่เข้ามานะครับ หอมมากคู่แข่งขี้ชะมดครับเป็นขี้ชะนี
ฮะ หน้าหน้าหน้าลอง
นั่นนะ กาแฟตัวใหม่นี่หอมอร่อยมากเลย
ดูดิพี่
อ่ะการนั่งก่อนเลยเนาะ
จ้า
นี่มันนะแอดนะ นี่ว่างเหรอนะ ไปทัวร์คอนเสิร์ตเหรอ
เอ๊ะมันเฮ้ยเป็นมุกใหม่เลยไงเนี่ยฮะมุกใหม่หรือเปล่า
นะอย่ามาอำนะ ผมมาฟังเพลงน้าทุกเพลงไงนะ วันนี้พกบัวลอย Make in Thailand เจ้าตาก ผมฟังเพลงของน้าทุกอัลบั้มเลยนะ
การการอันนั้นแอดคาราบาวอันนี้แอดสมบัติครับ
เอออืมนี่ ร้องเพลงแต่ไม่ได้ร้องหรอก
เออ
เล่นหนังเล่นละคร
เล่นหนัง ละคร
สงสัยจะจะ ก่อนไอ้เกิดซะละมั้ง
ใช่
ฮะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
โหนะแต่ว่าก่อนผมเกิดเลย
อืม อืม
ผมยังไม่ตายชาติที่แล้วตอนนั้นอ่ะ
เออใช่
ทะลึ่งเลยเจ็ด
เฮ้ย
การการมานี่มานี่ มาช่วยพี่เสิร์ฟกาแฟดีกว่ามา
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมา
ไปที่ชอบชอบนะหลานนะ
มานี่เลย
แป๊บนึงพี่สงสัยฝนโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าพ่อ กันบอกแล้วไงเขาใหญ่แค่นี้เองกันขับได้
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆแค่นี้มันก็จะห่วงแล้วนะ
อ่าอ่าอ่ากันสัญญาเลย จะไม่ดื่มไม่ง่วงไม่ซิ่งโอเคนะ
ก็รับปากกันแล้วก็เชื่อใจกันหน่อยสิ
จะยกเลิกอะไรทันนะพ่อ ยกเลิกตอนนี้ก็โดนเพื่อนด่าตายดิ
เออนี่ก็ถ้าไม่แน่ใจก็ตามมาดูให้เห็นกับตาเลยดีไหมฮะแล้วกันนะ
ไม่นะ
เออ ยุ่งอีก
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ก็พ่อผมอะดิพี่ ผมแค่ยืมรถขับไปดูคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่อะ พ่อยังไม่ให้เลย
เออ ไอ้ลูกชายน้าก็เหมือนกันนะ มันก็ประสาท มันโทรเช็คอยู่ได้วันน้าได้กินของหวานหรือเปล่าเออมันเห็นน้าเป็นเด็กอยู่ได้
โหนะเป็นคนแก่กินหวานนะยิ่งอันตรายไหนจะโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจลูกหลานนะก็แค่ไม่อยากให้น้าตายไวแค่นั้นแหละ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่พ่อผมไม่ดิ มีอีกไม่กี่เดือนอ่ะก็จะยี่สิบแล้วยังเห็นเป็นเด็กอยู่ได้โตแล้ว
นี่ น่าจะบอกให้นะ ไม่ว่าเองจะอายุเท่าไหร่ อายุเองก็ยังห่าง จากพ่อมาเองเท่าเดิมมาละ ต่อให้เองอายุสัก สามสิบสี่สิบพ่อแม่ก็ยังเองเอ็นเป็นเด็กอยู่ตลอด จริงไหม
โอเคนะ เคลียร์นะสองหนุ่ม
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมกลับบ้านเร็วหน่อยดีกว่า อยากไปคุยกับพ่อ
เออเหมือนกันสินี่ก็ต้องรีบไปเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวไอ้หนูรอกินข้าวสาย
ไปแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
วันหลังมาใหม่
บ๊ายบาย
มานะ
ดีนะ เถียงกันเอง เคลียร์กันเอง แล้วก็เข้าใจกันเอง
ฉันไม่เคยจะใครไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สนลูกไปไม่มองแง่ร้ายหรือเอาแต่ใจแต่มีอะไรไม่ธรรมดา